สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE และวันนี้ผมจะมาเล่า patch ใหม่ล่าสุดที่จะเข้ามาในวันที่ 28 นี้นะครับผมแล้วก็พูดคุยกับตัวละครตัวที่อยู่ด้านหน้าจอแต่เป็นร่างใหม่ นั่นก็คือสกาเล็ตเงาดำพิฆาตนะครับผมทำไมไม่เรียกว่าเงาทมิฬนะผมก็งงชื่อเหมือนกันนะมาเริ่มกันต้นที่การอัพ patch กันเลยนะครับ patch จะถูกอัพในวันพฤหัสที่ 28 นะครับผมโดยที่จะมีการอัพ patch ตั้งแต่ 9 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับผมหมายความว่า skill ของสกาเล็ตเงาดำทมิฬเนี่ยจะมาวันพุธที่ 27 นะครับอันนี้คือค่อนข้างการันตีเลยว่ามาแน่นอนวันพุธเนี่ยได้เห็นละเผลอๆเห็นตั้งแต่วันอังคารละซึ่งอันนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องกัดฟันกำหมัดไปอีกประมาณ 4 วันนะครับผมก็คือ 28 29 30 31 นะครับผมแล้วคุณจะกดตู้กาชาสกาเลตได้เนี่ยในวันที่ 31 ตอน 4 ทุ่มนะครับผมง่ายๆก็คือเที่ยงคืนของประเทศเกาหลีนะบ้านเราจะช้ากว่า 2 ชั่วโมงนะครับคอนเซปต์ตัวละครของสกาเลตเงาดำทมิฬเนี่ยมาแล้วนะครับผมโดยที่อ่านแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะก็เดี๋ยวจะต้องไปรอ skill official ว่าจะดูดีไหมแต่ว่ามาในเชิงของตัวละครสาย Attacker ก็น่าจะเป็น DPS ตามที่ผมคาดเดาใน live stream นะครับแต่ว่าปืนเนี่ยเป็นปืน Rocket Launcher และธาตุก็เป็นสิ่งที่ผมรอคอยมากที่สุดก็คือธาตุลมนะครับ เยี่ยม ในที่สุดเราก็จะมี meta ธาตุลมสักทีนะครับผมเพราะตัวละครธาตุลมเนี่ยอับเฉามานานแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีน้อยจริงๆนะครับแล้วก็มีแต่ตัว sup นะครับไม่ได้มีตัว DPS เลยถ้าไม่นับกิลตี้นะและเวลาเรากด burst 3เราจะค่อนข้างละเหี่ยใจนะครับว่าแบบมันไม่มีตัวละครตัวแบกธาตุเลยนะครับผมตัวเก่งที่สุดที่แรงที่สุดเนี่ยก็ดันไปอยู่ใน burst 2นะก็แปลกๆเหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่าสกาเนี่ยเขายังไม่ได้บอก burst เนี่ยแล้วดันมาออกมาเป็น burst 1หรือ burst 2เนี่ยผมก็คิดว่าโดนด่าอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมปักธงไปที่ burst 3 DPS Attacker ซะมากกว่านะแต่นี้เดี๋ยวรอ Official วันพุธอีกทีหนึ่งก็ได้นะอันนี้คือเดา คอนเซปต์ตัวละครเนี่ยก็จะปล่อยการโจมตีอานุภาพรุนแรงหลากหลายรูปแบบ อันนี้น่าสนใจว่ามันคือยังไงมันจะมีการเปลี่ยน stance การโจมตีเหรออันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เมื่อโจมตีเนี่ยจะมีการเล่นกับจำนวนครั้งในการโจมตีนะซึ่งถ้าสมมติว่าโดนหลายฮิตก็จะช่วย proc skill หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันหรือนับแค่การยิงจำนวนการยิงอันนี้เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนะและเมื่อใช้ burst skill เนี่ยเงื่อนไขจำนวนครั้งของการโจมตีจะลดลงนะครับผมก็ ผมคิดว่าพอมันเป็น Rocket Launcher แล้วถือดาบเนี่ยนึกถึงตัวละคร A2 นะเพราะว่า A2 เนี่ยเป็นตัวละคร Rocket Launcher ที่เกมไม่ให้เรา Quick Scope เพราะว่าใส่แอนิเมชันมานะครับผมเหมือนเขาให้เราแบบเป็นตัวแบบปล่อย auto อ่ะมันจะ Quick Scope ไม่ได้นะอันนี้ผมคือกด Quick Scope ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสกาตัวใหม่เนี่ยก็อาจจะมี mechanic ซึ่งล็อกแอนิเมชันไม่ให้ Quick Scope ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าโดนล็อกแอนิเมชัน Quick Scope เนี่ย Overload ก็อาจจะต้องใช้ชาร์จเร็วชาร์จแรง ทีนี้เนี่ยถ้าจะให้ตัวละครดูดีเนี่ยผมคิดว่าต้องอิงจาก base ตัวละครที่ตีแรงที่สุดนั่นก็คือ A2 เมื่อสักครู่นี้นะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า base attack ของ A2 เนี่ยจะอยู่ที่ 67.5% นะครับผมถ้าจะเอาให้แบบ power creep ตัวละคร Rocket Launcher ตัวอื่นหน่อยก็น่าจะต้องสัก 70 หรือว่า 80% แล้วก็ดู mechanic อีกทีหนึ่งว่าจะยังไงนะหรือว่าอาจจะเป็น charge damage อยู่ที่ 350%หรือว่า 500%อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่า base attack ต่ำอะไรอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะ ซึ่งตู้อยู่ทั้งหมด 18 วันนะครับผมหมดวันที่ 18 มกราคมนะ ต่อมาก็คือการ rerun ตู้กาชาตัวละคร Power Creep ตัวแรกของเกมนะครับผมนั่นก็คือโมเดอร์เนียนะครับผมก็ถือว่าเอาหนักเหมือนกันนะสำหรับตู้สิ้นปีนะเพราะพิวกิมเข้า 2 ตู้เลยแล้วก็หลายๆคนไม่มีโมเดอร์เนียเนี่ยก็เดี๋ยวน่าจะมีคำถามว่ากดตัวไหนดีระหว่างโมเดอร์เนียกับสกาเลตเงาดำพิฆาตนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมต้องขอดูก่อนว่าตัวไหน value มากกว่ากัน เพราะฉะนั้นใครไม่มีโมเดอร์เนียเนี่ยก็ยิ้มได้เลยครับว่ามีตู้มาให้กดแล้ว ถ้าคุณมีตั๋วทองเยอะคุณเอาตั๋วทองทุบได้เลยนะ ต่อมาก็จะมีตู้พิเศษนะครับผมซึ่งจะเปิดให้แค่ 11 วันเท่านั้น ก็คือเป็นตู้ step up ทั้งหมด 4 ขั้น เปิดได้ทั้งหมด 31 ครั้ง ใช้เพชรไปทั้งหมด 6,600 เพชร ซึ่งคุณจะได้กล่องเลือก SSR ปีใหม่ ซึ่งจะเลือกนิเกะ SSR ได้ 1 คน ซึ่งจะไม่มีพิวกิมกับตัวละคร limited แล้วก็นิเกะบางคนคำว่าบางคนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันบางคนกี่คนนะครับผมมันอาจจะไม่มีโทปซึ่งเป็นตัวละครล่าสุดของตัวธรรมดา หรือว่าคำว่าบางคนเป็นตัว collab อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆ แต่ผมคิดในแง่บวกแล้วกันนะ ว่ามันเลือกได้ทุกตัวละครเลย จนไปถึงโทปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าใครไม่มียายลิเตอร์เนี่ยผมแนะนำว่าจ่ายไปเถอะครับ 6,600 เพชรเพื่อยายลิเตอร์ 1 ตัวมัน value จริงๆนะ ซึ่งคุณสามารถดูรายละเอียดได้จากการรับข้อมูลสมัครในเกมนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะต่อมาก็จะเป็น costume พิเศษนะครับผมเป็นกาชา costume Noise นะครับผมซึ่งจะมาพร้อมกับเสียงพากย์ใหม่ Animation Burst Skill ใหม่ท่ายืนใหม่ แล้วก็โมเดล SD แบบพิเศษนะครับผมปัญหาก็คือน้อยเนี่ยหลังๆมาเนี่ยก็จะอยู่ใน PVP เป็นหลักนะตีบอสนู่นนั่นนี่ก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะ น่าเสียดายจริงๆ ต่อมาก็จะเป็น costume พิเศษของกิโยตินนะครับซึ่งจะได้รับจากบัตรผ่านเดือนมกราก็คือเป็น pass เดือนมกรานะยายลิเตอร์ก็จะมี skin ใหม่อีก 1 skin นะครับผมมาจาก pass Sunrise Pass นะครับผมซึ่งก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 part รวมกับตู้กาชาอีก 1 ก็กลายเป็น 3 costume นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณกดหมดเลยเนี่ยก็ เอาหนักจริงๆ patch นี้นะอีเวนต์ใหญ่ก็คืออีเวนต์ New Year New Sword นะซึ่งเนื้อเรื่องสกาเลตตัวใหม่เนี่ยจะมาให้อ่านตั้งแต่วันที่ 28 แล้วนะครับผมก็เราก็จะได้รู้เนื้อเรื่องของสกาเลตกับพี่สาวนะว่าไม่รู้จะปูตัวละครใหม่สำหรับพี่สาวหรือเปล่านะว่าจะ playable ไหมเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนึงแต่หลายๆคนรวมถึงผมด้วยก็อยากจะรู้เนื้อเรื่องของแกใจจะขาดแล้วนะครับผมมีกิจกรรมด่านท้าทายเป็นเรื่องปกตินะครับผมก็เอาไว้ให้ฟาร์ม flash drive กับผงแก่นแท้นะครับแล้วก็มีกิจกรรม login 7 วันนะให้ตั๋วรับสมัครขั้นสูงก็คือตั๋วรุ้งนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ Full Birthday เนี่ยจะมาในช่วง 30 ธันวาคมถึงวันที่ 8 มกราคมนะซึ่งจะมาแค่เสาร์อาทิตย์นะครับทำไมมันไม่คูณให้ทั้งสัปดาห์เลยนะแล้วก็มีอีเวนต์ login รายวันระยะเวลาก็จะอยู่ในช่วง 30 ถึง 8 มกรานะครับผมมีการ return เหนียวเหนียว Paradise ก็คืออีเวนต์ของเนโร่นะซึ่งก็สามารถเอาฟิล์มไปแลกได้นะครับแล้วก็ล็อบบี้ที่มันเป็นเหล็กที่ผมเคยบ่นเนี่ยมันจะถูกตกแต่งไปด้วย อีเวนต์ปีใหม่นะครับก็ไม่รู้จะสวยหรือเปล่านะแต่ว่ารบกวนช่วยทำให้มัน save แล้วก็เปลี่ยนได้ไหมแบบเบื่อแล้วอะไอ้ background เดิมอะ เห็นแต่เหล็กเนี่ย แล้วก็มีการประกาศ solo raid ออกมาแล้วนะครับในวันที่ 4 มกราคมนะครับผมก็จะมีให้เพื่อนๆได้เอาสกาเลตนี่แหละไปตีเฉิดฉายกันนะซึ่งบอสเนี่ยก็ต้องเป็นตัวละครธาตุเหล็กถูกต้องไหมแต่ผมคิดว่าบอสเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครย้อมแมวก็น่าจะเป็นบอสที่มี part เยอะเพราะว่าถ้าอยากจะขายสกาเลตเขาน่าจะเอาบอสที่มี part ค่อนข้างเยอะมากกว่า2 part ขึ้นไปเนี่ยมาให้กับสกาเลตได้ตีนะเพราะว่าเขา solo raid มันเอาไว้ขาย ผู้เล่น end game อยู่แล้วและผู้เล่น end game เนี่ยส่วนใหญ่ก็มีโมอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมค่อนข้าง prediction ไว้เลยว่าขายสกาเลตนะครับผมจู่โจม Union จะมาในวันที่ 29 ธันวาคมเวลา 10 โมงเช้านะครับผมก็มีการตี Union สิ้นปี สินค้าใหม่ก็เหมือนที่ผมบอกนะกาชา costume น้อย Sunrise Pass บัตรผ่านเดือนมกราแล้วก็พวกแพ็กเกจตั๋วลุงนะซึ่งอันนี้ก็มีครบทุก patch อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการประกาศมาแล้วนะครับว่าจะมีการ reset เพชรคูณ2นะครับผมก็เรื่องน่าสนใจที่สุดก็น่าจะเป็นสกาเลตเงาดำพิฆาตนั่นแหละครับว่าตัวละครจะ value ขนาดไหนนะครับผมเพราะว่าเป็น Rocket Launcher มันต้องคุยกันหลายอย่างเหมือนกันนะเพราะว่าพอผู้เล่นเกมเนี่ยเล่นคอนเทนต์ตีบอลเนี่ย Rocket Launcher หลายๆตัวเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขในการเล่นต้องมาดูกันว่าเกมจะทำการให้สกาเลตตัวเนี้ยติด meta DPS ธาตุลมยาวๆไหมเพราะว่าพอเป็นRocket Launcher เนี่ยมันมีความน่าเป็นห่วงก็คือบอสบางบอสเนี่ยไม่ได้มี part ให้ตีเยอะมันก็เลยจะอาจจะจืดได้บ้างอาจจะจำกัดการใช้งานอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารู้กันในวันพุธที่ 28 ธันวาคมกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับแล้วก็ใน live stream นะขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม
This is my final battle, give it all I've got. You think you're tough, so come on, bring me your best shot. I live for my Crusade, I die for a crusade. This is the final battle, give it all we got.